เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผม FreezeKeeper นะฮะอ่าซึ่งเกมที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้ก็คือเกม Worm นะครับผมอ่าเป็นเกมหนอนน้อยในตำนานนะครับผมอืมอ่าหลายท่านนี่นะฮะสงสัยแบบว่าที่ดูคลิปก่อนหน้าที่ผมเล่นไปนะฮะก็คือเกมนี้แหละเขาสงสัยกันว่าเกมนี้มันเล่นยังไงหรือเขาดูแล้วเขางงนะครับผมก็จะอธิบายกติกาคร่าวๆให้ฟังนะครับอ่าซึ่งเกมนี้เราจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับผมฝั่งหนอนน้อยฝั่งหนอนเรากับฝั่งหนอนเพื่อนนะซึ่งแต่ละฝั่งก็จะมีหนอนห้าตัวนะครับผมก็ง่ายๆเลยครับก็คือจัดการหนอนฝ่ายตรงข้ามให้แพ้ให้เลือดน้อยหรืออ่าให้ตกน้ำไปนะครับอ่าซึ่งวิธีจัดการก็เราจะมีไอเทมต่างๆในการจัดการนะครับอย่างบาซูก้าระเบิดอะไรงี้ที่ผมเคยเล่นให้ดูนะครับผมอ่านั่นแหละครับผมง่ายๆนะแต่มันก็สนุกเหมือนกันนะถ้าเล่นสองคนเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมอืมอ่าซึ่งเกมที่ผมเล่นกับเพื่อนนี้นะฮะเราจะแบ่งกันเป็นสามเซตนะฮะก็อ่าอย่างเซตแรกเกมแรกนะครับเพื่อนผมชนะไปหนึ่งนะครับผมอ่าเราก็จะแข่งเกมที่สองนะครับถ้าเกมที่สองเพื่อนผมชนะอีกเพื่อนผมก็ชนะในเซตนั้นเลยก็คือเซตแรกเพื่อนผมได้ไปหนึ่งแต้มนะครับผมอ่าเราก็จะแข่งกันเซตที่สองเลยแต่ถ้าเกมเซตแรกเกมแรกเพื่อนผมชนะแล้วเกมที่สองผมชนะเราก็จะไปแข่งกันในเกมที่สามนะครับผมอ่าก็คือตัดสินตัดสินว่าเซตนี้ใครจะชนะนะครับผมอ่าพอถ้าสมมติเพื่อนผมชนะ สองหนึ่ง สองเกมนะฮะอ่าในเซตแรกก็คือเซตนี้ผมเพื่อนผมชนะไปนะครับผมงงไหมฮะงงผมก็งงเหมือนกันนั่นแหละครับผมแล้วก็อีกเรื่องนะครับผมเวลาถึงตาฝั่งเพื่อนผมเนี่ยมันอาจจะมีการ delay ที่เพื่อนผมจะเล่นไปก่อนแล้วทางทางฝั่งผมที่ดูเพื่อนอ่ะมันอาจจะ delay อาจจะเห็นเพื่อนทีหลังนะครับมันอาจจะช้าหน่วงกันประมาณอ่า สี่ห้า วินะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับผม <laughs> ครับผม
Round two I win
<laughs> อ่านี่มึงหนึ่งศูนย์อยู่มึงหนึ่งศูนย์อยู่
อ่าไม่นานหรอกเพื่อนเดี๋ยวก็สองศูนย์แล้ว
<laughs> เออสองศูนย์คือเกมเว้ยแต่ไม่น่าถึงตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งมากกว่าว่า
เดี๋ยวเรากำลังหาด่านที่มันฮาฮาอยู่เพื่อน
เออ จัดมาจัดมาจัดมา
<laughs> ด่านที่กูอย่างชอบเลย
<laughs> ด่านเหี้ยนี่ก็ โอ้โหโคตรคิดถึงเลย
<laughs> ด่านอะไรวะ
มันเป็นด่านที่แบบว่าตั้งด่านก็มันก็ด่านก็คือบนเนี้ยแหละ
มันคือด่านอะไรวะ
<laughs> ใครตกไปก็ตายมันอยู่บนเนี้ย <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว
<laughs>
<laughs> พื้นที่มันอยู่แค่เนี้ย <laughs> หายละ เอ้า เอ้าจำผิดว่า
เฮ้ย
<laughs> จำผิดจำผิดโทษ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 ลืมไปมันมีเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่ด้วยนี่หว่า
กระโดดดีๆนะเพื่อนระวังระวังวูบ
กูไม่โดด <laughs> กูไม่โดดหรอกเออ
เฮ้ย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 
<laughs> รอดได้ไงวะเฮ้ยเฮียรู้โอ้ลืมลืมหลบไอ้เฮียลบสีเหรอวะโอ้
นายนายลืมดูแรงลมเพื่อนนายดูลืมแรงแรงลมเฮ้ยนายลืมดูแรงลมเพื่อน
<laughs> เออว่ามันมีแรงลมด้วยนี่หว่าเกมเนี้ยมีด้วยเหรอวะเออว่าหายแล้วลืมโอ้โหเต็มตานั่นน่ะ
เอ๊ะตรงนู้นมันอยู่กันเป็นอาณานิคมเลยหรือไงวะ
<laughs> โอ้โห คนเยอะ แล้วทำไมกูชอบไปอออะไรตอนแบบไอ้แบบนั้นวะ เฮ้ยไม่เอาพวกนั้นก่อนนะแอปมาเอาอะไรตรงเนี้ย
จับ
ไม่โดนหรอก
เรียบร้อย
<laughs> ไม่โดนแกเฮียแล้วเอื้อ โอ้แล้วมึงอยู่ข้างบนน่ะจำไว้นะจำไว้นะ
หนึ่ง
จำไว้นะ ไม่ยอมกูไม่ยอม กูไม่ยอมมึงโอ้โหเฮ้ยไอตัวบนต้นไม้คืออะไรอะ <laughs> อ่า
เฮียมีกระโดดตีลังกาด้วย
ใช้แค่จิ้มก็พอละ ใช้แค่จิ้มก็พอแล้วมึงอะ หัวหัวซุกหัวซุกก่อนหัวซุกก่อนเรียบร้อย easy รอบนี้ เอาไงอะเอาไงอะ หู แอป โอ้โห
เธอไป
อุ้ยมึงเสียเสียถ้ากูเป็นมึงนะ
ไม่ ลาสักคำ เธอไปไม่ลาสักคำ
จะขึ้นกูทำไมนะโอ้ย แอปอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละไอ้นี่อยู่ตรงนั้นแหละ ถ้ากูเป็นมึงนะกูจะอยู่บนยอดเหมือนกันแล้วกูก็จะทิ้งไดนาไมต์ คิดไม่ทันแล้วสิ
กลัวกูกลัวโดนบาซูก้ายิงแล้วมันกระเด็นไปฝั่งนู้นนะดิ
อันนี้ถ้ากูตีมันจะออกนอกปะวะ
กูกูเล็งไว้แล้วเพื่อนมันจะติดต้นไอ้นี้มะพร้าว
อันนี้แล้วกัน กูขอเล็งดีๆก่อน
เฮียได้ทำไม
ไอ้เหี้ยเอ้ย เสียชีพว่ะ <laughs> เสียชีพช่างแม่ง <laughs> โอ้ให้มึงไปกูก็ดีใจเออ ไม่โดนกูหรอกเหี้ยสิบสี่เอง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อีกคนนึงอยู่ไหนอะทำไมไม่โชว์วะมันไม่เห็นมึงเลยวะ
หายตัว
<laughs> หายตัวจ้าเอ เอาคิดหนักแล้วจังหวะนี้ฮะ โอ้โห
โอ้แม่งอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยนี่หว่า
หน้า คือหน้าโดนยิงมากตรงนี้เนี่ยอันนั้นดิ jetpack อะสไปเดอร์แมนก็ได้นะมันดิ เอาไงเอาไงเยเดอร์ jetpack ว่ะ <laughs> เขาเลือกปลอดภัยมากกว่า เขาเลือกวิธีที่ safe กว่า มันจะไป warp ไหนเออ warp ข้างล่างแน่เลยครับ ไม่ warp เหรอ
This ain't the right place for doing the standing still.
ไม่ warp ว่ะเยอะเอื้อ โอ้โห กะ warp หนีจ้าเอ๋
เหี้ย
จ้าเอ๋ตัวเอง
เต็มตาเต็มตาเลยเหี้ย
เฮ้ยมึง warp กลับไปแล้ว ก็ดีเลยอะไรเนี่ย เอา โอ้โห
เหี้ยมีวาร์ปตามด้วย
มัน warp ไม่ได้เลย
วาร์ปไม่ได้ ที่ต้นสังกัดมีตัวอยู่ วาร์ปไม่ได้
ไม่เงยอะไรเนี่ย ยกกูยอมเหรอ
This ain't the right place for doing the standing still.
คิดว่ากู ยอมอย่างนั้นเหรอ เออไม่โดนเฮียอะไรเลยซ่อนตัวกัน <laughs> อะไรวะ กูสิบหกเองเนี่ย
แรงลมเนี่ยเพื่อนแรงลม
<laughs> นี่ ไอตัวเนี้ยสบายสุดละ <laughs> จำไม่ได้ตัวนี้รอกูรอเจอกูนี่
อะไรวะ
อะไรอะ อะไรอะ
ที่เดียวสองตัวเลยอะไรวะ
อะไรอะ อะไร อะไรครับเนี่ย
อยู่ดีๆตัวข้างล่างแม่งร่วงน้ำก่อนกูก็เลย ฉีกออกไปดูแล้วกูไปเฉี่ยวระเบิดบนเรือหอไอ้เหี้ย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่ามันร่วงแน่เลย มันร่วง มันร่วงตรงระเบิดแน่เลย อ่า ชื่นใจ เพื่อนกูอยู่ไหนนะ เฮ้ย มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
คิดว่าเนียนเหรอมึงอะ ระยะนี้กูไม่พลาดนะกูบอกเลย กูไม่พลาด ตายยัง ไม่น่ารอด หรือว่าตานี้โชคช่วย อ่า แย่จังนะ โอ้เสีย เสีย เรียบร้อยป่ะ ไอเกมมันจะชนะมันก็ชนะง่ายๆอย่างเงี้ยแหละครับ สงสัยเขากลัวเราไม่สนุกว่ะ ต้องมีเกมสามเท่านั้น